พี่จะบอกให้ว่าแบบใน moment เงี้ยสิ่งที่ดีที่สุดนะ เวลาสมมติเราอารมณ์มันตี เราควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ แล้วมันมาเกิดที่ทำงาน แล้วทำไมมันไม่มีเหตุผลเลยแหละ มันคืออารมณ์สู้กับหัวอยู่ it's okay เว้ยที่มิลานจะปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกอะไรออกมา แล้วก็ just รู้สึกอะอนุญาตให้ด้านที่มันเป็นด้าน dark อะด้านที่มันเป็นอารมณ์อะมันพลั่งพลูออกมาเป็น เพราะมันมีคำว่าต้องกับคำว่ารับผิดชอบมาครอบเราอยู่ เราเลยบี้อารมณ์ลงไงมันเลยไม่จบสักที แต่ถ้าหนูอนุญาตให้ปล่อยให้สุดเป็น เดี๋ยวหนูจะ heal up ตัวเองกลับมาเร็วกว่าเดิม ผมว่าชีวิตการทำงานจริงอ่ะมันมันเป็นจริงๆนะ นี่คือร้องไห้จริงๆ นี่คือถ่ายกันอยู่ดีแล้วร้องไห้กันจริงๆทุกคน ผมจะบอกว่าแบบสุดท้ายอ่ะเอออยากอยากให้ทุกคนในทุกที่ทำงานเรามี empathy กัน นี่คือถ่ายคลิปกันสดๆ แล้วบังเอิญนะครับมันมันอาจจะไปโดนเรื่องราวบางอย่างของน้องในทีมผม แล้วมันโป้งขึ้นมาน้ำตาแตกเนี้ยสิ่งสำคัญคือในทีมเรามี empathy ให้กันไหมบทเรียนดีๆเกิดขึ้นในการอัดคลิปตรงนี้เลยทุกท่านละครับ ถ้าทำงานกันอยู่ดีแล้วมีทีมงานของคุณที่ดีเกิดอารมณ์รู้สึกไม่ดีขึ้นมานะครับอาจจะเสียใจอาจจะโดน trigger อะไรบางอย่าง คุณจะจัดการยังไงครับ